มิตซูบิชิปาเจโร่ปี สอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ได้รอบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดห้าหนึ่งสาม ผมก็ใช้บริการของฟิตมาโดยตลอดนะครับ หนึ่งสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดห้าหนึ่งสาม วันนี้ หนึ่งสี่เก้าสี่ห้าเก้า จะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนหน้านะครับ เบอร์ที่ผมใช้เป็น synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะฮะ ถ่ายเมื่อ วันที่ห้าเดือนหกปีหกหกแล้วฮะ <laughs> อ่ะมันก็แจ้งให้ service แล้วนะครับสำหรับปาเจโร่ผมเนี่ย ก็ต้องไป service ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวให้เขาแก้ แก้เลข เวลา service ด้วยนะฮะมันจะได้ไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับว่าเรา service แล้วไป ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิป เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ มาแล้วฮะกำลังจะขึ้นแท่นแล้วฮะ นี่ ขึ้นห้อยขึ้นห้อยเขาเรียกว่าขึ้นห้อย
ข้อร้อยอ่ะ
น้ำมันสังเคราะห์ร้อยครับพี่ตัวพันห้า ตัวนี้
เบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ เอ ที เอฟ แอล วี วัน ตัวนี้จะเหมาะสำหรับรถ เจ็ดแปด speed ช่างเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยครับคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ น้ำมันเครื่อง ถึงระยะละเดี๋ยวจะเดินทางไกลด้วยนะฮะเปลี่ยนก่อน น้ำมันเครื่องเป็นตัว synthetic ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตอนนี้ฮะนี่เลย Fully Synthetic หกลิตร บวกหนึ่งลิตรเป็นเจ็ดลิตรใช้แปดลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องจะตกอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ละนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์อีก น้ำมันเกียร์อีกประมาณพันหนึ่งนะครับ เออ วันนี้ก็บันเทิงเลยทีเดียว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ มันเช็คใหญ่ที่แสนโลมาแล้วเนาะก็เลย ไม่ได้เข้าศูนย์เลยหลังจากแสนโลแล้วก็ไม่เข้าเลยนะครับ ก่อน สภาพโอเคก็ช่างน้ำมันเครื่องดำแล้ว
ดำครับ เคย flushing ไหมพี่
บอกว่าเกิน flushing เหรอ <laughs> ต้องได้ระยะ flushing แล้วมั้งเหรอต้องเกือบได้กับเนาะ
จริงๆก่อนแนะนำคือ ได้
เป็นไงได้อยู่
สีดำ
ดำแล้วดำแล้ว
แต่ไม่แห้ง นี่ถึงแสนแล้วยังแสน
ดำ แสนสี่แล้วเนี่ย
แสนสี่ก็ flushing สักครั้ง
ต้อง flushing สักครั้งเนาะเดี๋ยวรอบนี้ก่อนเนาะแล้วรอบหน้าก็ flushing
ตอนหน้าค่อยฟัดเนาะ
อ่าใช้ใช้น้ำยา flushing ก่อนหรือว่า
เป็นน้ำมัน flushing ครับ
อ๋อกี่บาท
ไม่ใช่น้ำยา flushing
คอร์สหนึ่งแต่ไหน
เจ็ดร้อยหกสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบบาทนี่คืออันนี้รวมค่าน้ำมันแล้วยัง
ค่าน้ำมัน flushing
อ๋อน้ำมัน flushing ไปเลยเนาะอ๋อ
ครับเป็นน้ำมัน flushing
อ๋อ
เป็นเป็นน้ำมันเลยนะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นน้ำยาขวดเล็กๆนะ
เออเป็นน้ำมันคือมันก็ความเสี่ยงความเสียหายมันก็น้อยไง
เป็น flushing oil
อ่า flushing oil ไปเลย ตัวนี้เนาะอ๋อ
อย่างของพี่ก็ใช้สองแกลลอน
อ๋อสองกิโลก็คือเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหกสิบแกลลอนละสามร้อยแปดสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบ เออเข้าถูกดีเว้ยเออ flushing แค่กำหนึ่งเนาะเออว่ะเฮ้ยเข้าท่าเว้ยเดี๋ยวรอบหน้าจะมา flushing นะครับตอนนี้เราเราถ่ายไปก่อนนะฮะวันนี้ก็โดนไปหลายตัวละ อ๋อคือดูน้ำมันเครื่องนี่หูหูว่าประมาณเกินแสนแล้วเนาะถ้าเป็นถ้าแบบเกินแสน
ใช่มันจะดำมันสะสมมาเพราะเครื่องดีเซลนะ
อืม
ส่วนใหญ่ในเครื่องเบนซินมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เนี่ยผมยังคิดเลยว่าถ้า ถ้ารถมีอาการแบบเร่งรอบสวิงอะสวิงไอ้นะผมว่าจะต้องไปดูร้านลิ้นเล่นร้านอย่างนี้ครับร้าน
ส่วนล้างมันก็เหมือนสเปรย์
อ๋อสเปรย์ล้างไปเลยมั้งเหรอ
ทั่วไปเนี่ย
ไม่ได้เตะเตะออกมาล้างไม่ได้นั่นนะ
ล้างแอร์โฟล้างอย่างนี้ก็ได้อยู่
เออใช่ใช่ใช่อ๋อ
ก็แค่ถอดน็อตไม่กี่ตัวล้างได้อยู่สเปรย์แห้งอ่ะสเปรย์ทำความสะอาดเบรก
ล้างแอร์โฟได้อยู่เนาะ สเปรย์แห้งครับครับ ถ้าเป็นตัวคับซองมันก็มีเหมือนกันไหมก็
มีรุ่นใหม่อะมีละ
อ๋อ
แผงพื้นใหญ่สุด
ผมก็บอกเคยมาดูเปลี่ยนกันเตือนเหมือนกัน
แผงพื้นรุ่นนี้ใหญ่สุด
<laughs> โอ้ตายห่าเลย
น็อตเยอะสุดละ
เออน็อตยืดมันเยอะมันน่ารำคาญมากเลยอ่ะ อ๋อนี่เป็นแผ่นพลาสติกครับ พลาสติก เออพลาสติกเลย ถ้าเกาไปเกาไปให้อย่าไปใส่ละ
รุ่นใหม่ๆของก็ถอดกันหมดละ
อ๋อ
ของฮอนด้าฮอนด้ากับปีดนี่เหรอ
อ๋อ
ฮอนด้าเขาก็ปิดมาหมด ต้นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องหลายรอบหลายรอบ
แม่นมันน่ารำคาญนะอย่างเงี้ย
กิ๊บมันรุดมาเว้ย
แน่ แม่น ไปนี่ละ โอ้ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเปลี่ยนคนเดียวชิบหาย
นี่เป็นกอง
โอเคอันนี้เปลี่ยนกอง กองมีตรงนี้ชิบหาย มันออกแบบมาอย่างไรของมันวะเนี่ย โอ้ โอ้ไอรถรุ่นใหม่ๆนี่มัน มันหลายชั้นเว้ย โอ้โหกว่าจะได้เขานะฮะ กว่าจะได้เห็นอะไรของเขานี่มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย นี่กองเครื่องมินี่นะฮะด้านหน้านี่เลย ต้องถอดครับไม่งั้นเปลี่ยนกองไม่ได้นะครับแล้วก็ จุดถ่ายน้ำมันเครื่อง มีไหนนะหม้ออ่างน้ำมันเครื่องเนี่ย อันนี้ถ่ายน้ำมันเกียร์เนาะ
น้ำมันเครื่อง
อ๋อน้ำมันเครื่องมินี่น้ำมันเครื่องมินี่อันนั้นน้ำมันเกียร์
เกียร์ใช่
โอเคเห็นละสบายใจละ อ๋อ เห็นจุดถ่ายแล้วครับโอ้โห ถ้าไม่ถอดอย่างนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ต้องถอดออกมา โอ้ เอาวะ อันนี้ช่างจะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนฮะ นี่เลย ของเขาอยู่นี่เลย สวปอ่า โอ้มาเลยสะเด็นแต่บุ้ยทำน้อยหนึ่งโดนละ โอเคเรียบร้อยน้ำมันเครื่องไปแล้วฮะเดี๋ยวก็น้ำมันเกียร์ เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำมันเกียร์แล้วกันอันนี้นะครับเป็นรูถ่ายนะครับแล้วรูเติมนี่ไม่ให้เลยนี่นะ
ข้างๆเลย
โคบานเลยเว้ย โอ้ วนพวกก่อน คนละขแจยังจะไปเข้าได้ยังไง โอ้โหโอเคฮะ มันมาติดเผาหน้านี่แหมนะเนี่ยมันเกิดกับโฟวิวนี่แหมนะเนี่ย
เป็นรถในรูเดียวนะกะ แม่ หมู รถใหญ่กับรถ
อ่ารถรถประมาณอ่า พี พี วี เนี่ยเนาะ คือมิตซูนี่ปิดนักหรือเปิดละ
รุ่นอื่นมันมีอ่ะ
รุ่นอื่นบ่มี <laughs> ผมกำลังรู้ว่ากองเครื่องมิตซูมันอยู่หน้าเนี่ยนะ อีซูยังอยากง่ายกว่านี้กว่านั้นเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนกองเครื่องครับอันนี้พาว หกเหลี่ยมไม่เคยเตะเลยครับอันนี้ ดูน้ำมันเกียร์จะเป็นยังไงฮะ
แล้วปอยขำเนี่ย
<laughs>
อืม
มันจะฮักแหกอะ <laughs> ไม่หายไม่ดีไม่ออกนะครับเนี่ยช่างไปเอาแป๊บมายอกเลยนะ ขนาดแป๊บที่ซื่อๆนี่ก็งองงเลยนะ
ตักเอาเตียงตัวไหน
โอ้นี่มันทำออกแบบมันลบปีกนกนี่ว่าที่งอเนี่ย
เป็นแป๊บพิเศษ
แป๊บพิเศษแตกกันเนี่ย
อุปกรณ์เครื่องมือพิเศษ
เจ๋งว่ะ เฮ้ยลบปีกนกจับพอดีเลยอะ มาแล้วฮะโอ้แจ๋วอยู่
นะถ้าจะเป็นล้นในรูเดียวนะถ้าออกน้อยขนาดนี้นะ
เออเป็นรถใน
ออกน้อยขนาดนี้คือ
มันจะมีมันเป็นสองชั้นเลย
อ๋อ
มีเดือยทางในชั้นเนี่ย
อ๋อเนี่ยที่ขันออกมาเดียวเนี่ย
นั่น
อ๋อ
มันเป็นวัดล้นในรูในรูถ่ายรูเดียว
อ๋อ อีหยา แล้วมันยังมาเป็ดเขียวๆนั่นคืออย่างลอกเกี่ยวอะ
อ่าเป็นปลั๊กรถมัน
มันใส่น้ำยาลอกเกี่ยวอะสีเขียวอะ
เป็นพลาสติกกับ
มันได้ใส่เป็นพลาสติกสีเขียว
อ๋อเป็นพลาสติก
ครับ
อ๋อ
ติกคน น้ำมัน
อ๋อ
วางหัวนะพี่
เออครับผมโอเค
ปั่นลูกขึ้นไม่เป็นไร
จะแจ้งจะแจ้งโอเค
เราขอโดนหลายรอบ
อันนี้เป็นเครื่องมือ ผมไม่เคยเห็นเลยครับอันนี้เป็นผมเคยเห็นที่มันเป็นยักษ์ๆสมัยก่อนยักษ์ๆอันนี้อัดลมเข้าไปเลย
อันนี้อัดลม ใช่
อ๋อ
แล้วน้องนี่ออกมวยได้ป่ะ
เครื่องมือ
นี่มาต่อเติมครับ
เติมออก ยูเอส
อ่าใส่เข้าไปเลย มันจะซีรีส์กอตานะกะเดี๋ยว
มันสามลิตรไปเหรอ
อ๋อไปดูอันนี้มันมาแล้วเนาะ
ใช่ มันสามลิตรไป เราก็ต้องเปิดซีรีส์อยู่ดีเพราะมันเป็นแกลลอนลิตร
เอา เออมันจะเหลือน้อยหนึ่ง ใส่เพื่อได้ก่อนมันก็ล่นอยู่ในห้างนะกะ
มันต้องถ่ายล้นอยู่แล้วครับใส่เพื่ออยู่แล้วใส่ไปหมดเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเวลาติดเครื่องก็เหมือนว่าเดนน้ำมันที่เก่า
ก็จะใส่ล้นเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ออกมาเลยเพราะว่าในระบบมันมีอยู่สิบกว่าลิตร
อ๋อ
ครับการเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งนี่บ่บ่ได้หมดการเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะ
อ่า
เปิงปีเตอร์
การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครั้งหนึ่ง มันหมด
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ในระบบเกียร์โต้ในสมองเกียร์มีอยู่สิบกว่าลิตรอะ
โอ้เพราะฉะนั้นเขาเพียงแค่ซีรีส์ก็คือแค่ที่เราเห็นว่ามันจะไหลออกมาแค่แค่นั้น
แม่นแค่ในอ่างเฮ้ย
เออในส่วนอื่นที่ยังค้างอยู่นี่ก็ไปยุ่งกับเปิดมาได้ละ
แม่นมันติด
อย่างเช่นในน้ำเต้ามันในหนอมันมีน้ำเต้าอ่ะ
มี
มันก็
ของว่า torque torque converter สมองเกียร์อย่างที่มันเป็นช่อง
ทอกเออผมเคยหันเขาเต เออเอออันนั้นก็ค้างเห็นไหลที่ขนาดนั้นนะน่ะ
ทั้งระบบมันมีสิบกว่าลิตรอะ
ประมาณสิบสองเนาะ ยังบอกมีกันน่าจะมีสิบสองลิตร
แล้วแล้วถ้าเปิด flushing นี่มันได้ออกหมดก่อนถ้า flushing อ่ะ
ชิ่งบนครับ
ก็ยังมาหมดอยู่เอาเอาเอาหมดอยู่ไหมก่อน
หมดเลย หมดหมดเนี่ยแม่นเพราะชิ่งมันบนกับน้ำมันที่อยู่ในขั้นตัว
ถ้า flushing นี่กี่บาท
สามพันห้า
สามพันห้านี่รวมค่าน้ำมันแล้วมั้งเหรอ
ครับสามพันห้าสามพันกว่าบาทเนี่ยรวมน้ำมันเกียร์
อ๋อรวมน้ำมันเกียร์แล้ว โค flushing แปลงเหลือ ลงค่าเลยค่า
ใช้น้ำมันหน้าพี่มันใช้น้ำมันซิปไปลิตรอะถ้าฟัชชิ่ง
เออ อ๋อเปลืองลิเตอร์ถ้ามันออกไงก็คือมันออกหมดไงใช่ไหม
ก้าแหงฟัชชิ่งก็ได้ห้าร้อยที่เหลือเป็นก้าน้ำมันหมดเลย
เออ ใช่ใช่ สามพันห้าครับซึ่ง เรียบร้อย
เครื่องเราจะมีเครื่องมันต้องไปยืมนะถ้าจะฟัด แต่แล้วเคยมาฟัด เคยฟัด ก็เดี๋ยวไอ้ซุกเนาะห้องอาจจะประมาณกัน
แต่มันคือเบอร์เดียวกัน
มันต่างกันที่ความหนืดไปได้น้ำมัน เมื่อ เนี่ยมันย้อยไปวะ
เออมันเติมไว้แล้วไหม
เออ
เครื่อง
จะหมดแล้วนะเหลือนิดเดียว
ไปเพื่อความ ความอร่อยนะครับยามบ่าย อ่าผมต้องกินกาแฟสักแก้ว เอาเอาแก้วเย็นมาเลยวันนี้
ไม่รู้ก็ได้
ใส่แจงแวง แปดลิตรใช้ไปแปดลิตรนะครับ
เขย่าลงเขย่า ฝาลุก นะ เติมหัว
อันนี้เปิ่นใครเปิ่นขยาวอย่างนะเพื่อ อาช่าง
เออสาร additive มัน ทั่วถึง
สาร additive
สารที่สารเพิ่มคุณภาพมันเลย
อ๋อ
มามันนอนก้น
อ๋อมันมีเทคนิคด้วยนะครับเนี่ย
นอน มันจะได้เอาไปใช้ให้หมดนะครับ
อ๋อแม่นเพราะว่าบางเตื้อเนี่ยมันจะเหลือค้อนก้นแล้วคือไม่ได้ใจเลย
เหมือนเวลาลองพี่ลองซองเขาจะ
แม่น
น้ำมันเครื่องที่ฟอนก้นมันจะมี
เออ เออเออ
คราบดำๆคราบอะไรเนี่ย
เป็นมันคราบดำๆ
เออเออเออมันต้องเขย่าก่อนกันนะ
แม่น
ชิบหายละไอ้รถกันดีแม็กนั่นผมทายคนเดียวนี่บอกเคยเขย่าคนอย่างสักเตื้อ
เขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่าทุกครั้ง
ดีแม็กรุ่นเก่าไงมันเตะง่ายทายคนเดียวม่วนอะ
ตกตะกอนเนี่ยมันละไม่เมินไงกว่ามันจะผลิตใส่บรรจุภัณฑ์กว่าจะมาถึงคนขายกว่าจะได้ใส่กว่าจะได้ขายเห็นปะ
เออ ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ อ๋อ บักกึดเนาะขนาดเขากินลิโพเขายังตอกก้นเนาะอันนี้ก็เหมือนกันแล้วเนาะ
นั่น
เออว่ะ เออ สาร additive
อันนี้ยังมีน้อยๆเนี่ย
อืมสาร additive
ถ้าบอกเขย่าได้มีเยอะ
นี่ก็ปัญหามะ
อืม
ปัญหายังมีนะ
เดี๋ยวช่างจะส่องให้ดูว่าเป็นสารยังไงฮะ สาร additive
ปัญหาเนี้ยเปิดมัน
ไหนเป็นไงช่างผมส่องได้ไหม
มีสองตรงคนมี ก็บ่มีว่ะไม่บ่มีแล้วพี่
หมดละ
หมดละ
ออกมาแล้วครับ
พอเขย่ามันแบบนี้ต้อง
ถ้าเขย่าก็จะคือออกมาหมดแต่ถ้าว่ามาเขย่าก็จะนอนก้นนั่นอ่ะ
มันจะเป็นคราบอยู่ตรงก้น
อืม เรียบร้อย อันนี้คือเหลือไว้หน่อยหนึ่ง
ครับเผื่อ
เพื่อเติม
มันจะใช้เจ็ดเจ็ด
เจ็ดลิตรกึ่ง
เจ็ดจุดหกเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดจุดแปดแล้วแต่ว่าเขาถ่ายเหมือนหรือเหมือนอ่ะ
อ๋อ เรียบร้อย ขอบคุณช่างนะครับช่างชื่ออะไรครับเดี๋ยวขอบคุณนะครับ
แชมป์ครับผม
ช่างแชมป์ครับขอบคุณช่างแชมป์ด้วยนะครับนี่ทำให้ผมได้ รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ไม่เคยดูไม่เคยเตะเลยฮะ โอเค อันนี้ก็ทำการรันระบบนะครับดูจุดรั่ว รั่วซึมนะครับว่ามันจะมีซึมที่น็อตที่อะไรไหมด้านล่าง อันนี้คือช่างใส่เกียร์ดีไว้นะครับ
ไล่เกียร์ก็คือไล่ทุกเกียร์ประมาณเกียร์ละห้าห้าถึงสิบวิ
อ๋อ
เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปในระบบไปผสมกับมันที่ผมว่าให้มันเดนน้ำมันเก่าออกมาครับ
อ๋อ อ๋อ นี่ฮะเขาก็ อ๋อแต่ล้อไม่หมุนนะช่าง
หมุนผมเหยียบเบรกไว้อยู่
อ๋อเหยียบเบรกไว้อยู่แต่เกียร์มันหมุนอยู่แล้วใช่ไหมข้างใน
ก็เกียร์มันหมุนอยู่ใน torque converter มันก็
อ๋อ เออว่ะเฮ้ย
มีน้ำมันเข้าไปเปลี่ยนแทน
นี่ฮะขึ้นเป็นตัว อาร์ แล้วครับเห็นไหมสตาร์ททิ้งไว้แต่ล้อไม่หมุนนะเนี่ยล้อ ไม่หมุนไม่อะไรเลยฮะอ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทิ้ง
อันนี้
ทีหนึ่ง
อ๋อถ่ายทิ้งนิดนึง
ถ่ายถ่ายตรงรูล้นอ่ะจนกว่ามันจะหยุดอ่ะ
อ๋อหมายความว่าที่มันเดนออกมาที่มันเกิน
ใช่ที่มันเกินออกมาเพราะเราเติมไปเกินเติมไปเกินเพื่อให้มันเหมือน เจือจางกับ
เอ่ออันเก่ามัน
อันเก่าให้มากที่สุดเพราะว่าในระบบเราเราเปลี่ยนถ่ายทีนึงมันไม่หมดเลย
อ๋อเออเทครายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่อะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เออ
เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนถ่ายบางทีก็แค่ถ่ายออกเติมจบ
ใช่ใช่ผมนึกว่าอย่างนั้นไงผม
มันไม่จบ
มันไม่จบเออมันมีมันมีฮันน้อยหนึ่ง
<laughs> ได้ ใช่ครับ
โอ้โหช่างแชมป์ท่าเว้ย หลังจากที่ใส่เกียร์รันระบบนะครับก็ทำการเทน้ำมันออกมาแล้วฮะ ดูว่ามันจะออกมาเยอะไหม น้ำมันที่ต้องถ่ายทิ้งนะครับ อ่า อันนี้คือเกินใช่ไหมช่างน้ำมันที่ออกมาเนี่ยมันเกิน
ใช่ครับ
อ่า เดนจนมันหยุดไหลนะครับ อ่ะใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้ได้เสียบแล้ว เป็นนาทีเหมือนกันนะครับเนี่ยกว่ามันจะหมดอ่ะ
โอ้มันเล็กเลย
เอาละออกเลย โอเค ให้เราใช้บริการฟิตนะครับ เราก็จะได้แต้มจากอะไรนะ
จากบัตรบูการ์ดใช่ค่ะ
บูการ์ด ครับผมได้กี่แต้มอะครับ
ถ้าณวันนี้ได้เพิ่มไปหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ
อ๋อได้ไป
จากเดิมมีสองร้อยห้าสิบสามแต้มจะอัปเดตภายในวันพรุ่งนี้รวมกันนะคะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ได้ไปร้อยสี่สิบแต้ม
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าหลังเมื่อเช้าก็ได้เลยใช่ไหม
ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแถบบอกระยะเลขไมล์น้ำมันเกียร์สี่หมื่นกิโล
อ่า
น้ำมันเครื่องหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ
โอเคครับจบครับวันนี้ภารกิจผมเอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
เมื่อเช้าผมเอามาด้าสามมารอบนึงแล้วนะตอนนี้ก็รอบสุดท้ายแล้ว อ่ะทั้ง
ตัวมาด้าสามได้ไปสามสิบหกแต้มนะคะของเมื่อเช้า
ของมาด้าสามได้แค่สามสิบหกแต้มเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อมาด้าสามมันยอดมันน้อยเนาะ
ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ผมผมชอบอันนี้นะคือช่างเขา เขา เอ่อมีคราบน้ำมกน้ำมันอะไรติดได้ไหมเขามานั่งรถเราเนี่ยเขาก็มี ผ้า ผ้าหนังนะครับเนี่ยเป็นหนังมาคลุมไว้ตรงนี้นะครับทำให้รถเราไม่เปื้อนนะครับหนังเราไม่เปื้อนนะครับนั่นก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเออผมมองแล้วเออฟิตนี่ก็ ก็มาตรฐานดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วผมก็จบภารกิจในการถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ที่เรียบร้อยครับช่างก็เติมลมให้ผมเรียบร้อย ตามสเปคเลยนี่ช่างแชมป์ของเรา เรียบร้อยนี่ อ่ะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยมาฟิตนะครับผมว่า ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับมีให้เลือกหลายราคาเลยตามงบในกระเป๋าคุณแล้วกันเนาะมีเงินมากก็ ซื้อของแพงหน่อยมีเงินน้อยก็ใช้ของธรรมดากลางๆได้ฮะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอขอบคุณที่รับชมกันจนจบแล้วกันแล้วกันฮะ ขอบคุณครับ